คุณรู้จัก BossPaul ของบริษัท TheiConGroup ในประเทศไทยไหมครับ ช่วยบอกผมหน่อยฮะว่าเขาเป็นคนยังไงบ้าง
บอสพอลหรือวรัตพลรัตวันกุลเป็น ซี อี โอ ของบริษัท TheiConGroup ในประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัท e-commerce ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ เขาเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยความขยันและมุ่งมั่น โดยเริ่มจากงานเสิร์ฟเบียร์จนกระทั่งทำงานประจำในฝ่ายการตลาด ก่อนที่จะตัดสินใจลาออกมา เริ่มธุรกิจขายกระเบื้องออนไลน์
รู้ขนาดนั้น
และต่อยอดมาสู่การก่อตั้ง TheiConGroup TheiConGroup เติบโตอย่างรวดเร็วภายใต้การนำของเขา โดยเน้นที่การขายสินค้าออนไลน์ ผ่านระบบตัวแทนจำหน่าย และการให้การฝึกอบรมเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะให้กับตัวแทนจำหน่าย จนสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ได้อย่างมืออาชีพ
โอ้โห รู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
บอสพอลยังเน้นการสร้างความน่าเชื่อถือ ผ่านการทำงานอย่างหนักและพิสูจน์ตัวเองด้วยความจริงใจ ทำให้สามารถเอาชนะภาพลบในยุคแรก เริ่มของการขายออนไลน์ได้
โอ้โห แล้วอย่างนั้นช่วยบอกผมหน่อยฮะ อะไรที่มันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ครับ
ความสำเร็จของบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุลมาจากหลายปัจจัยสำคัญ เช่นความขยันและมุ่งมั่น บอสพอลเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการทำงานหลายอย่าง ตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟเบียร์จนถึงงานประจำในฝ่ายการตลาด ความขยันทำให้เขาได้รับประสบการณ์และสามารถเพิ่มรายได้ของตนเองสองการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เขาเริ่มจากการศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ e-commerce และเขียนเว็บไซต์เพื่อพัฒนาทักษะและเข้าใจตลาดออนไลน์อย่างถ่องแท้ เลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม บอสพลเลือกมุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสุขภาพ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงและมีความต้องการสูงในตลาด สี่. ระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพ TheiConGroup มีระบบการ training ที่ดีเยี่ยมสำหรับตัวแทนจำหน่าย ทำให้ตัวแทนมีความเป็นมืออาชีพในการทำธุรกิจออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนในระบบซอฟต์แวร์เพื่อสนับสนุนการขายออนไลน์ ห้า. การสร้างความน่าเชื่อถือและความจริงใจ บอสพอลเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานหนัก และแสดงตัวตนผ่านการเข้าหาและความจริงใจ ทำให้สามารถเอาชนะภาพลบในยุคแรกเรื่องของการขายออนไลน์ได้ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้บอสพอลประสบความสำเร็จในธุรกิจของเขา
โอ้โห นี่คุณรู้จักตัวผมมากกว่าตัวผมเองอีกนะครับเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำชมครับ ถ้ามีอะไรที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจหรือหัวข้ออื่นๆ ก็บอกได้เลยนะครับ
ขอบ
ยินดีช่วยเสมอ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ